สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้มีข่าวดีให้กับพี่น้องอสสอสมทั่วประเทศอีกแล้วครับ ข่าวดีนั้นจะเป็นอะไร เรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ อนุมัติให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข เปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่เป็นสาระสำคัญของโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอสมในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าในชุมชน ข่าวดียังไงครับ ขยายเวลาเบิกจ่ายค่าตอบแทนครับจากเดิมสิ้นสุดในเดือนกันยายนหกสี่นะครับ เป็นสิ้นสุดเดือนพฤศจิกายนหกสี่นะครับมีกรอบวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับตามที่คณะรัฐมนตรี ได้อนุมัตินะครับ ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เห็นชอบตามขั้นตอนไว้แล้วนะครับแต่หมอชาติพิจารณาแล้วนะครับว่า งบ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านบาทเนี่ย ตัวหนังสืออาจจะพิมพ์ผิดหรือเปล่าครับปกติขออนุมัติกันสามเดือนนะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวา คูณจำนวนเงินแล้วอสมมีหนึ่งล้าน ห้าหมื่นกว่าคนคูณด้วยห้าร้อยคูณด้วยสามเดือนได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท พอดีเลยครับ ดังนั้นนะครับหมอชาติคิดว่าน่าจะพิมพ์ผิดแน่ๆเลยนะครับพี่น้องครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ พี่น้องได้ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยต่อเนื่องขยายเวลาอีกสามเดือนนะครับหมอชาติบอกงี้เลยนะครับอีกสามเดือน เดือนละห้าร้อยบาทนะครับ โดยที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับจะได้ดำเนินการ แก้ไขข้อมูลและก็ดำเนินการจัดทำค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ให้กับพี่น้องอสสอสม ต่อไปนะครับในเดือนตุลาคม พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวหมอชาติมาหาข้อมูลต่อนะครับว่าถึงเดือนธันวาคมจริงหรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับดูตามตัวเลขเนี่ย ตุลาพฤศจิกาธันวาหกสี่แน่นอนนะครับแต่ว่าตัวหนังสือ เขียนสรุปมาว่าตุลาพฤศจิกานะครับเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวหมอชาติมาเล่าให้ฟังต่อนะครับก็ยินดีกับพี่น้องด้วยนะครับ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เป็นกำลังใจนะครับเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องอสสอสมทั่วประเทศเลยนะครับ เพื่อให้กับผู้ที่ปฏิบัติงานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าในชุมชนนะครับพี่น้องครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับสู้ๆนะครับแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ พี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ